เนี่ยคนไทยปลุกตัวเองไม่ทันวิทนี่บางคนร้องห่มร้องไห้เหมือนดาราเกาหลีไม่สบายนักศึกษาหญิงจะฆ่าตัวตาย พ่อมึงเหรอ บ้าอะไร บางคนดูไม่ดีอุตส่าห์ไปทำผมแบบแอ๊บแบ๊ว ทำให้เหมือนเกาหลี อีนี่วอน เอาภาษาเกาหลีไง อีนี่วอน บางคนก็ชื่อซองยาคุม บ้าเกาหลีไม่พอจังหวัดสุรินทร์ที่ดังที่สุดคือ งานช้าง งานช้าง ที่ระลึกเกี่ยวกับช้างคนสุรินทร์ซื้อไหม ไม่ซื้อ บ้าหมีแพนด้า หมีแพนด้าไม่ใช่ของคนไทย ของจีน หมีแพนด้าไม่เคยกอบกู้เอกราชให้ชาติไทย ช้าง กอบกู้เอกราชให้ชาติไทยมีไหมพระนเรศวรมหาราชสั่งอมาตย์ ตอนนี้พม่าไปชิดเมืองแล้ว ทหารทั้งหลายจงเตรียมหมีแพนด้าออกยุทธหัตถี ไม่มี แล้วไปบ้าอะไรหมีแพนด้า มีเพลงร้องเหมือน ยังไงเขาไปร้องไงมันไปบ่นใส่ดนตรีก็เสือกดัง หมีแพนด้าหมีแพนด้าขวานารักได้มาจากจีนแผ่นดินใหญ่หมีแพนด้ามันบ่นอะไรของมัน เนี่ยปลุกตัวเองขึ้นมา ให้รู้จักคุณค่าช้างจังหวัดสุรินทร์บ้าง ช้าง มีคุณูปการ ต่อจังหวัดสุรินทร์ แต่หลวงตาก็ไม่เคยเห็นโรงเรียนในจังหวัดสุรินทร์ใช้โลโก้ที่เป็นช้าง ไม่มี และเวลามีงานช้างก็แปลกนักร้องมาจากไหนนักร้องสุรินทร์ไม่มีร้องสักคนเลย เวลามีงานรณรงค์ต่างๆเดี๋ยวเชิญนักร้องสุรินทร์พื้นที่มาร้องเพลงช่วยรณรงค์ฝนตกน้ำท่วมยิงกันที่เขมร แต่เวลางานช้างนักร้องมาจากไหนไม่รู้กรุงเทพ ก็เลยคนสุรินทร์กำลังลืมคนสุรินทร์ ภาษาไทยชัดนะสุรินทร์ และสุรินทร์ก็มีอะไรแปลกๆงดเหล้าเข้าพรรษา มันก็ไปเขียนต่อว่าวงเล็บมีแต่หมากับพระ คืออารมณ์ศิลปินไง อารมณ์ศิลปินของคนสุรินทร์มีเยอะ มีเยอะ มาปลุกตัวเอง ให้ทันต่อกระแสโลกไม่ต้องไปหลงไหลพวกไมเคิลแจ็คสัน ไม่ต้องไปหลงไหลพวกวิสนีย์ ฮุสตัน ดูตัวเองก่อน บางทีคนจนก็ร้องห่มร้องไห้หาคนรวยสงสารไม่ต้องดูตัวเอง ปลุกขึ้นมาเราจะต้องทำงานอย่างมีคุณภาพ ถึงแม้ว่างานนั้นจะออกมาไม่สวย แต่ขอให้รู้ว่าฉันทำด้วยใจ ทุกอย่างอยู่ที่ใจ เหมือนฝรั่งมังค่าขาวก็ขาวรวยก็รวยเสือกมีเมียไทยดำดำ ดำมหาการ ดำอมตะ แต่พอไปถามว่าทำไมถึงแต่งงานคนไทยดำขนาดนี้มันก็ตอบว่า love in heart อยู่ที่ใจ เพราะฉะนั้นการทำงานเหมือนกันอยู่ที่ใจใจสั่งมาให้ทำ จึงจะมีประโยชน์และมีคุณภาพ ไม่ใช่ว่า เอาเปรียบคนอื่นทำงานก็ทำไม่เต็มแรงมาทีหลังนั่งหลับกลับก่อน กินแรงคนอื่นเขา เวลาหัวหน้างานมาทำเต็มที่พอหัวหน้าออกไปหลับ และถ้าบริษัทเจ๊งเขาจะมีปัญญาจ้างเธอไหม มันอยู่ที่ตัวเรา ประการต่อมาก็คือขยันอย่างฉลาด เดี๋ยวนี้ขยันแบบโง่ๆ ปีครึ่งมาเนี่ยคนสุรินทร์บุรีรัมย์ขยันแบบโง่ๆใครชื่อสอเสือไปกินขนมจีนสี่แยก ทำไมต้องกินสี่แยกกลัวตาย กินขนมจีนปลอดภัยที่สุดคือกินในบ้าน เคยมีกฎหมายรองรับไหมทำสี่แยกไว้กินขนมจีน แล้วเคยสังเกตไหมรถชนกันส่วนมากชนที่สี่แยก บ้า มึงด้วย ไปกินขนมจีนสี่แยกบอกกลัวตายสอเสือกินขนมจีนสี่แยกสุยไม่ต้องกิน หลวงตาสุยไม่ต้องกิน หน้าตาก็ยังหวานแหววอยู่ อันนี้เรื่องจริง ขยันอย่างฉลาด ในการแสวงหาความรู้เพิ่มเติมใหม่ๆ เดี๋ยวนี้คนไทยขยันแบบไหน นั่งห้าคน ล้อมวงช้าง กลัวมันจะหนี แล้วก็มีแก้ว 2-3 ใบ นั่งล้อมอยู่นั่นแหละ ทั้งที่ช้างมันอยู่ข้างขวด ไม่หนีไปไหน บางคนก็ล้อมลิโอ กลัวมันหนีมันไม่หนีไปไหนหรอก เนี่ยขยันผิดที่ ถ้าขยันให้ถูก มองไปข้างหน้า เรียกว่าความขยันอย่างมีวิธีการ หนึ่งการบริการที่ถูกต้อง บริการที่ถูกต้องเช่นเราอยู่ในสถาบันเราต้องบริการใคร ครูบาอาจารย์ เพื่อนเรียน บางครั้งเราต้องบริการเขาการที่เราเป็นคนที่ยอมแพ้นั้นมีความสุขมาก ถ้าเรามุ่งหวังเพื่อชัยชนะเราจะทุกข์ แต่ถ้าเราคิดว่าเป็นคนแพ้ เพื่อรอชัยชนะ เราจะมีความสุข เช่นเพื่อน 4-5 คนเรายอมเป็นคนแพ้เพื่อที่จะไปรินน้ำให้เขากินเนี่ย เรามีความสุขนะ แต่การที่เรารอแต่กินอย่างเดียวนี่ทุกข์นะ ทำไมกูต้องเป็นคนเอาเปรียบเขาด้วยวะ ทำไมเราไม่รู้จัก take care คนอื่นบ้าง ผู้ชาย take care ผู้หญิงผู้หญิง take care ผู้ชาย เหมือน14 กุมภาที่ผ่านมา ตายเยอะนะ วันแห่งความรักและต้องกลอง ตาย วันวาเลนไทน์ไม่ใช่วันแห่งความรัก เป็นวันที่นักบวชชื่อว่าวาเลนถูกตรึงไม้กางแขนตาย และ ไหนว่าวันแห่งความรักอ่ะอิสราเอลเลบานอนยิงกันมา70 ปีหยุดวันเดียว14 กุมภาพอ15ยิงต่อ แล้ววัยรุ่นนี่ตายเยอะนะ ตายเยอะ บางคนไม่ได้ดอกกุหลาบหน้าตาไม่ให้ ก็ยังไปซื้อและเดินถือไปถือมาให้คนอื่นเข้าใจผิด คิดว่าได้ดอกกุหลาบที่ไหนได้ซื้อเอง และบางทีมันก็ทุเรศ พระเนน เนนยังอุตส่าห์เดินถือดอกกุหลาบกับเขา บ้า พระหลายรูปหลวงตาผ่านมาสุรินทร์วันนั้น เดินถือดอกกุหลาบอุ้ยมีความสุขชื่นชมมากแบบ puppy love ผู้หญิงทำมาน่ารักพระเณรน่าเกลียด เหมือนผู้หญิงจะสวยมันก็ต้องมีเหตุผลของมัน ผู้หญิงจะสวยก็ต้อง1 in trend 2 in love 3 innocent ถ้าอยากสวยต้องมี3 in in trend in love innocent in trend รู้จักดูแลตัวเองไม่แต่ไม่ต้องไปหวือหวาอะไรมากมาย คนที่กำลังมีความรักพูดจาไพเราะมากเวลาพูดกับพ่อกับแม่ตะคอกเอาตะคอกเอา เวลาพูดกับผู้บ่าวตัวเองเหรอ ตัวเองไม่เข้าใจเขาเลย ถอน โอ้ประสบอุบัติเหตุทางอากาศ อย่างนี้ก็เรียกว่าประสบอุบัติเหตุทางอากาศอาจารย์ฆาตกรรมตมาเปล่าเนี่ยฆาตกรรมซ่อนเงื่อนนะเนี่ย เคยมีครั้งหนึ่ง พอโทรศัพท์หลวงตาเนี่ยถ้าเสียงดังขึ้นส่วนมากที่โทรมาสับเปรอ โทรมานิมนต์ไปเทศ แต่ถ้ามีเสียงผู้หญิงเข้ามาละอันนี้โทรผิดแน่ มีอยู่ครั้งหนึ่ง กำลังเคลิ้มหลับโทรศัพท์ก็ดังขึ้น หลวงตาก็รับสายเพราะง่วงมั้ง ฮัลโหลสวัสดีครับ ตัวเองนอนนี่ยังอ่ะ เสียงนี้ไม่เคยปรากฏการมาก่อน เขาถามเนี่ยตัวเองนอนนี่ยังอ่ะ นอนแล้วแต่ยังไม่หลับ คิดอะไรอยู่เปล่า หลวงตาก็บอกคิดถึงตัวเองนั่นแหละ กว่าจะรู้ว่ามันโทรผิดหลวงตาก็พูดได้หลายนาที ได้คุยกับสาวๆเฉพาะตอนที่เขาโทรผิด คนมีความรักเนี่ยจงใช้ความรักให้เป็นประโยชน์ อย่าใช้ความรักไปสู่ตัณหาราคะ ใช้ความรักเป็นประโยชน์ไงเมื่อมึงจบปริญญาตรีได้กูจะเรียนให้จบอย่างมึงได้ เขาจบระดับไหนเราต้องตามไป ไม่งั้นมันจะ เป็นช่องว่าง ผู้หญิงคนหนึ่งเรียนปริญญาตรีแต่ผู้ชายม.3 มันเป็นไปไม่ได้อะ ก็มีลูกศิษย์หลวงตาคนหนึ่งรักผู้หญิงมาก ตัวเองจบม.3 ผู้หญิงจบม.6 เขาจะต่อราชภัฏที่สุรินทร์ หลวงตาก็บอกเฮ้ยมึงเรียนให้ทันนะ เรียนกศน.เลย เรียนกศน.ม.4 เสร็จแล้วเอาใบสมัครกศน.ม.4 ไปเรียนต่อรามเลย4 ปีจบปริญญาตรีเท่าเทียมกัน โอ้ยไม่สนหลวงตาเขารักผม เขารักผมหลวงตาไม่มีปัญหา หลวงตาจะจำไว้อย่ามาปรึกษานะ เปิดเทอมแค่นั้นเอง จากเบอร์089เป็นเบอร์0อะไรก็ไม่รู้โทรไปก็มีแต่ฝรั่งรับสาย Welcome to Back Service ฝรั่งรับสายแล้ว ปรากฏว่าผิดหวัง นี่คือช่องว่าง ใช้ความรักไม่เป็นประโยชน์ต้องใช้ความรักให้เป็นประโยชน์ไปสู่จุดหมายปลายทางเพื่อชัยชนะ ของการสำเร็จการศึกษาอย่างเขาให้ได้ ถ้าเราอยากเป็นนายช่างใหญ่เราต้องหาหนังสือเกี่ยวกับนายช่างมาอ่าน อยากเป็นผู้จัดการต้องอ่านหนังสือเกี่ยวกับผู้จัดการ อยากจะเป็นผู้นำเขา leadership เราต้องหาหนังสือเกี่ยวกับผู้นำมาอ่านทำไงจึงได้เป็น CEO ได้ ไม่เหมือนหลานสาวหลวงตาโอ้ยหลานหลวงตาสวยมากน่ารัก ขาวสูง จมูกโด่งเหมือนหลวงนาเขางี้แหละ ก็ไปเรียนที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่กรุงเทพ เรียนบริหารการจัดการธุรกิจ ปรากฏว่า3 ปีแค่นั้นเอง โดนเขาจัดการมาสะทองเลย แทนที่มันจะจัดการเขาเขาจัดการมันท้องเลยก็เปลาะมา เนี่ยขยันผิดที่ผิดทาง ขยันไม่ถูกต้องถ้าเราใช้ความรักตอนนั้นเรียนให้จบก็จะดี innocent ก็ดีนะบางครั้งเป็นคนโง่บ้าง โง่เป็นบางโอกาสฉลาดเป็นบางเวลาบ้าเป็นพักๆแต่น่ารักตลอดกาล จริงหัดโง่บ้าง เจ็บแล้วจำคือคน ควาย ถามอะไรหัดไม่รู้บ้างเหมือนผู้หญิงบ้านนอกไงตัวเองรักเขาไหมไม่รู้สิ มันง่ายนะไม่รู้สิ เสียเวลากับมันชิบหายเลย จีบตั้ง3 เดือนมันบอกว่ามันไม่รู้ ถ้าผู้ชายจีบผู้หญิงล่ะวิธีการที่จะจีบผู้หญิงให้บรรลุเป้าหมายไม่ยาก ใครจีบผู้หญิงไม่สำเร็จบ้าง นักศึกษาในตรงนี้ยกมือให้ดูหน่อยดิ จีบผู้หญิงไม่สำเร็จเลย หน้าตาก็เซอร์เซอร์ดีนี่ ไม่น่าคารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรอง แต่บางครั้งไม่ใช่วิธีการจีบสาวให้สำเร็จวัตถุประสงค์หนึ่งใช้ทรัพย์ล่อ ไปตลาดนัดคลองถมสองไปซื้อสร้อยปลอมมาซะ <laughs> แล้วไปซื้อพวกไอ้โทรศัพท์ iPhone iPad ปลอมแถวช่องจอมมาถือ จริงพวก iPhone iPad 1,500 เองถือเท่ๆเลย